Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
สวัสดีครับพวกผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ ช่อง ShiramiX Channel ครับผมคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวละครชื่อว่า ท็อปโปนะครับผมจากเรื่อง Dragon Ball Super นั่นเองนะครับผมเดี๋ยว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  มันแปลงเป็นร่างอันนี้เลยอะหลู โอเคมา นี่นะครับผมก็เรามาดูกันเลยนะว่า skill ของตัวละครท็อปโปหรือว่าตัวละครนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะผมบอกเลยว่าตัวละครนี้บอกเลยว่าแบบโหดมากนะผมมีพลังของเทพทำลายล้างนะฮะเขาฝึกซ้อมมาจากเอ่อเทพทำลายล้างของปัจจุบันนะครับประมาณนั้นเลยนะฮะมาจากฝึกฝึกฝึกมาจากอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยว ฝึกมาจากอ่าเบลมอสเออ มันชื่อว่าเบลมอสนะผมฝึกฝึกมาจากเบลมอสนะครับอ่าท่านเบลมอสนั่นเองนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า skill ของตัวละครนี้คะแนนของตัวละครนี้จะเป็นยังไงครับบอกเลยว่าตัวละครที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะแต่ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยที่ผมรีวิวอยู่เนี่ยตอนนี้เนี่ย มันเกิดการแก้ไขขึ้นมาผมก็คือเกิดการ edit นั่นเอง edit พวกแบบเอฟเฟกเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับผมพวก damage ก็ปกตินะ <laughs> อ่ะเรามาดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะ เดินซ้ายเดินขวานะผมก็ปกติเลยนะครับเป็นการลอยนะ ต่อไปเป็นการวิ่งครับผมนี่ครับก็จะเป็นการ พุ่งไปด้านหน้าครับผมแบบ ลอยนะพุ่งพุ่งไปด้านหน้าแบบลอยนะครับอ่าต่อไปจะเป็นการถอยหลังครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่า กระโดดก็กระโดดได้สองครั้งนะครับผมนี่เลย super jump ได้ไหมได้นะครับนี่โอเค อ่ะต่อมาครับ เราจะไปทำการกดโจมตี combo ครับผมกดตัว J ครับผมตัว J ฮะ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้เลยต่อไปตัว K ครับผม combo ที่สองครับไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ ก็มาดิข้าคือเขาข้าคือท็อปโปเทพแห่งการทำลายล้าง นี่เลยยิงไปเลย เออ จะเป็นการยิงเอ่อพลัง เขาเรียกว่าอะไรพลัง blast อ่าพลัง blast คินะครับผมที่เอ่อมีอยู่ในเรื่องดราก้อนบอลอยู่แล้วนะครับผมนะอืม มันต้องมีอยู่แล้วอ่ะเออในเรื่องนี้ skill ตัว L เนี่ยมันจะเป็น พวกนี้อยู่แล้วนะผมของดราก้อนบอลนะครับอืมอ่าต่อมาครับผมจะมาทำการกระโดดแล้วก็โจมตีครับผมกระโดดแล้วก็ J ครับ อ่าเป็นการเตะนะต่อไปกระโดดแล้ว K ครับผมเป็นการทุ่มด้วยมือนะแบบฟุบเลยอ่ะเออ ประสานกับมือสองข้างนะครับผมก็โจมตีวับเลย นี่เลยปั๊บโดน stun อ่ะเออต่อไปครับผมกระโดดแล้วก็ L ครับ จะเป็นการยิงคลื่นพลัง blast เหมือนเดิมเลยนะครับอืมประมาณนั้นนะ เปิบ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 อ่าต่อมาผมโซ skill เอส ดี แล้วก็ J ครับผม โอ้โห เขาเรียกว่ากระโดดขึ้นด้านบนแล้วก็โจมตีคู่ต่อสู้บุ้มนี่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะผมไม่ว่าคุณจะไม่ว่าคุณจะแบบอยู่ไกลแค่ไหนสามารถกดปุ๊บเรียบร้อย เออ โอเคอ่าต่อมาครับผม S A แล้วก็ J ครับ โอ้โหเชี่ยอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าเป็น skill ที่ อ่าเอฟเฟกต์อลังการอยู่นิดนึงนะ นี่เลย S A แล้วก็ J นะ นี่เป็นการทุ่มพื้นนะครับผมทุ่มลงพื้นนะแล้วก็มีเอฟเฟกต์ แตกกระจายนะฮะอืม ประมาณนี้เลยนะครับ damage ก็ถือว่าปกตินะครับผมจะไว้ใช้ได้นะครับต่อไปผม skill S D และก็ K ครับ จะเป็นการโจมตีด้วยการใช้ hurricane นะครับผมแบบเทอร์ทอร์นาโดอ่ะเออมันใช้เมื่อกี้อ่ะ การโจมตีแบบทอร์นาโดนะครับผมนี่เลย ทำให้ศัตรูแบบไม่สามารถโจมตีเราได้เลยนะครับผมอืมมันก็จะโดน damage เรานั่นเองนะครับ หมายถึงในเกมนะ <laughs> ในของจริงไม่รู้นะฮะเออเพราะว่าศัตรูมันอาจจะแข็งแกร่งกว่าก็ได้แล้วมันก็จับขาเราได้เลยเออประมาณนั้นอ่ะ S A แล้วก็ K ครับผม โอ้ อันนี้คือรู้สึกว่า เชี่ย รู้สึกว่าจะเป็นการงับไม่ใช่ เขาเรียกว่ากอดคู่ต่อสู้แล้วก็ทำการแบบ บีบอัดคู่ต่อสู้อ่ะเออเข้าใจปะ ปั๊บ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 นี่เลยกอดให้แน่นๆนะเออแบบ ให้ร่างกายแหลกละเอียดอ่ะเออประมาณนั้น อ่ะต่อมาครับผม S D แล้วก็ L ครับผม จะเป็นการโจมตีด้วยพลังคลื่นปราดไม่ใช่คลื่นสิ เป็นพลังแหลมๆนะครับผมที่ออกจากนิ้วมือนะของท็อปโปนั่นเองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เลยนะ ยิงไปปั๊บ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 ถือว่า damage ปกตินะผมไม่แรงจนเกินไปนะครับก็ถือว่าดีมากเลยอ่ะต่อมาผม S A แล้วก็ L ครับผม เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหโห เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นฮัลโหล แป๊บนึงมันมองไม่เห็น เราต้องมาอยู่ไอ้นี้ครับผมมา มาเลย ย่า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 ซุ่มเฮ้ยบูม เรียบร้อยนะท่านผู้ชมประมาณนี้นะฮะก็ ประมาณเท่านี้ผมในร่างนี้นะ ทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะเพราะว่ามันมีอีกร่างหนึ่งนะครับ เป็นร่างเทพทำลายล้างนั่นเองนะผู้ชมอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนส่วน skill พิเศษดูที่มีอะไรไหม S แล้วก็ J ไม่มีฮะ S แล้วก็ K ไม่มี S แล้วก็ L ไม่มีฮะตัว I ครับผมไม่มีครับตัว O ไม่มีครับ ไม่มีหมดเลยครับ ต่อไปเราจะมาดูท่าไม้ตายกันแล้วนะครับว่าจะเป็นยังไงครับท่าไม้ตายของตัวละครนี้มันก็คือกดตัว U นั่นเองครับไป ไปเลยครับผมปุ้ม นี่คือท่าไม้ตายของท็อปโป ประมาณนี้เลยนะครับนี่ เฮ้ย ตูม บอกเลยว่า damage แรงมากครับผม มันแน่อยู่แล้วล่ะเป็นถ้าไม่ตายนะครับผม damage ต้องแรงอยู่แล้วเออ ถ้าไม่แรงคือมันใช้ไม่ได้นะครับอืมประมาณนั้น โอเคก็ประมาณนี้ผมต่อไปเราจะมาดูร่างต่อไปครับผมก็คือร่าง เทพทำลายล้างของท็อปโปนั่นเองนะผู้ชมนะอ่า เออลืมลืม อันนี้เนี่ยอ่านี่เนี่ยเนี่ย ลืม อะไรวะเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ ผมจะให้ดูอันยังวะ อันนี้อันนี้อันนี้ เอาไม่ทันอะไรวะ ไม่ทันอีกแล้ว เหนื่อยใจนะเนี่ย โอเคมาเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเดี๋ยวผมขอให้ดูโอเคผมเดี๋ยวเรามาดูอันตัวนี้ก่อนนะครับผมก็คือเป็นการชาร์จพลังนะครับผมเอฟเฟกต์ของตัวละครนี้ก็คือมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมก็คือ เอฟเฟกต์ตัวละครนี้มันเปลี่ยนแปลงไปตรงที่ชาร์จพลังนะครับนี่เลยก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเหมือนกับว่าอยู่ในเรื่องดราก้อนบอลเลยนั่นเองนะครับผมก็จะแบบมันมันก็จะคือเออมันจะแบบ มันจะคือมันก็จะปะเออนั่นแหละประมาณนั้นคือก็คือแบบมันจะแบบมันจะได้อะไรแบบนี้นะมันจะแบบมันจะเหมือนกับอ่าดราก้อนบอลซีรีส์นะครับผมประมาณนั้นเออมันจะได้อรรถรสในการเล่นด้วยนะครับอืม โอเคมา เรามาดูร่างท็อปโปกันเลยครับผมท็อปโปร่างเทพตัวละลังครับไปครับผมโกได้ทำการกด S และก็ P ครับผมไปฮะ นี่ครับมาแล้วฮะมาแล้ว ใช้พลังทั้งหมดนะใช้มานาทั้งหมดในการเปลี่ยนร่างนะครับนี่เลย มาแล้วครับโอ้โหท่ามาแล้วมาแล้วท่ามาแล้วบุ้ม บุ้มแล้วไงโอ้โหนี่ครับผมร่างของเขานะฮะ ท่านผู้ชม นี่คือร่างเทพทำลายล้าง ของท็อปโปนะครับ นี่เดินซ้ายเดินขวาก็ปกตินะผมรู้สึกว่าสไปนี่มัน ตลกตลกยังไงไม่รู้วะ <laughs> ไม่รู้ดิเออโอเคมากระโดดนะผมกระโดดก็ได้สองครั้งเหมือนเดิมเลยนะครับ super jump ก็ได้เหมือนเดิมนะครับโอเค อ่ะเรามาดูการโจมตี combo ครับผมตัว J ฮะ อือหือนี่ครับนี่ครับ รู้สึกว่า combo การโจมตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะฮะเพราะว่ามันอยู่ในร่างท็อปโป เทพทำลายอย่างนั้นนั่นเองลิ้นพันไปหมดแล้ว โอเค กดตัว K ผม combo ที่สองครับโอ้โหเชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้ my god จะตัดต่อทันไหมเนี่ย ถ้าไม่เห็นตัดต่อนี่คือผมไม่ได้ตัดต่อนะฮะ ในการโจมตีตัวนี้ อ่ะ ต่อไปตัว L ครับผม จะเป็นการยิงพลังบาสออกไปนะผมแต่ว่ามันจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์เป็นพลังแบบนี้เลยนะครับผมเป็นสีแดงแบบเป็นลูก ลูกตุ้มสีแดงแบบนี้เลยนะครับอืมไม่ใช่ลูกตุ้มสิเป็นคลื่นแบบนี้เลยเออประมาณนั้น นะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับผมต่อไปนะผมก็จะทำการกระโดดแล้วก็โจมตีนะครับกระโดดแล้วก็ J ครับผม เอาไหม นี่ครับนี่ครับอือหือ กระโดดแล้ว K ครับปึ๊บนี่เป็นการอันเหมือนเดิมเลยนะแต่ว่ามีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นแล้วก็รุนแรงมากขึ้นนั่นเองครับผม แบบกระแทกมากขึ้นอ่ะต่อไปกระโดดแล้วก็ L ครับจะเป็นการยิงพลังคลื่น blast ออกไปเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่เลย โอเค ต่อมาครับเราจะทำการ กดใช้ skill พิเศษไม่ใช่กดใช้ skill แล้วนะครับผม skill อ่า skill สูตรเออ เอ ดี หรือ J ครับผม เฮ้ยเชี่ยโอ้ my god จะเป็นการ เขาเรียกว่า ยิง พลัง เอ่อเทพทำลายล้าง <laughs> นี่เลย ยิงไว้แบบนี้เลยครับผมระเบิดตุ้ม เฮ้ยถือว่าเป็น skill ที่ดีนะ มันมันดีอ่ะ อืม จริงๆ อ่ะต่อมาครับผม S A แล้วก็ J ครับผม โอ้ อะไรเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นอ่าป้องกันด้วยนะครับผมแล้วก็ มันสามารถป้องกันตัวเราได้นะครับผมแล้วก็มันสามารถ อ่าโจมตีคู่ต่อสู้ได้นั่นเองผมแบบ สะท้อนกลับไปอ่ะเออประมาณนั้นก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีนะ แบบดีเลยแหละแบบโคตรดีอ่ะเออ อ่ะเรามาดูกันครับว่า skill ต่อไปจะเป็นยังไง S D แล้วก็ K ครับผม อือหือโอ้โหเฮีย ตกใจจริงนะเนี่ยฮัลโหล เดี๋ยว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  เอาใหม่ดิ A D แล้วก็ K ครับไป โจมตีเตะไปหนึ่งครั้งแล้วก็โจมตีด้วยพลังของท็อปโป ที่เป็นพลังทำลายล้าง สุดยอด สุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมแบบดีมาก เออ อ่าต่อมาครับผม S A แล้วก็ K ครับผม ดูสิเป็นยังไงอือหืออือหือโอ้โหเชี่ยโอ้ my god โอ้โหมีเพิ่มเติมด้วยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่ โจมตีไปปึ้มปึ้มปังบุ้มแล้วก็ดิวโจมตีด้วยพลังอ่าทำลายล้างลูกเล็กๆเออ สุดยอดจริงเลยผู้ชมมาต่อไปครับ S D แล้วก็ L ครับผม จะเป็นการโจมตีด้วยพลังฮักไคนะผมก็คือเทพทำลายล้างนั่นเองผมทำลายนั่นเองนะท่านผู้ชมนะทำลายนะครับอืม แบบนี้เลยนะครับผมฮักไค แบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมอ่า โอเคผมต่อไปนะครับผมก็จะเป็น skill เอ้ยเดี๋ยวผมลืมดู damage damage ดูสิโอ้ โอ้โห damage แรงมากแบบแต่ว่าก็ถือว่าเป็นปกตินะในใน skill ตัว L นะครับ เออ โอเคมา ต่อไปครับผม skill S A แล้วก็ L ครับผม ยิงไม่โอ้โห โอ้โห my god เป็นการยิงอ่าพลังคลื่น blast ที่แบบอ่าลูกเล็กๆนะครับผมแล้วก็มี damage ที่รุนแรงนะครับเนี่ยโจมตีแบบต่อเนื่องไปเลยนะครับประมาณนี้นะฮะก็ไม่ถือว่าแรงมากเลยนะดูดิ ลดแค่นี้ไม่เป็นไรนะครับมา โอเคผมก็มีประมาณเท่านี้นะผมส่วน skill พิเศษมีอะไรไหมไม่มีนะฮะ โอเค ก็ประมาณเท่านี้นะครับผมของพลังท็อปโปนะฮะเทพทำลายล้างนั่นเอง นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูถ้าไม่ตายกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงครับผมนะผมบอกเลยว่าถ้าไม่ตายนี่บอกเลยว่าแบบ สุดยอดแน่ๆนะครับท่านผู้ชมเออ ผมชอบท่านี้มันดีอ่ะเออมันโคตรดีอ่ะ อืม อ่ะเรามาดูตอนชาร์จครับชาร์จพลังนี่โอ้โหสีม่วงๆยึดเข้โคตรสวยว่ะ เฮ้ยเอาจริงสวยดิสวยจริงนะเนี่ยเออ ตบมือให้เลยนะฮะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม้ผมไม้ผม ฮัลโหลโอเค มา กันเลยครับผมมากดตัวอยู่ครับปุ๊บ นี่ครับผมนี่คือพลังของท็อปโปเทพทำลายล้างว้า โอ้โหยึดเค มีเอฟเฟกต์แตกจักรวาลด้วยว่ะโอ้โหแม่งอลังการชิบหายเลย อ <laughs> ลังการจริงแบบอลังการโคตรๆอ่ะเออก็ไม่เป็นไรครับก็ถือเป็นท่าไม้ตายที่ดีมากๆเลยครับผมเพราะว่า มันอลังการอ่ะมันผมชอบอ่ะเออจริงๆอ่ะเรามาดูกันใหม่ครับมาท่าไม้ตายครับไป หาใคร เฮือ บุ้ม หายไปครึ่งหลอดนะผู้ชมนะแบบอือหือ สุดยอดจริงนะผู้ชมอ่ะเดี๋ยวมาดูมาเรามาดูกันใหม่ครับ มา เอา เดี๋ยวชาร์จก่อนชาร์จก่อน อันนี้คือผมจะให้มันตายเลยนะ มา มาเลยครับผม จิเรนเจ้าจงตายซะ เจ้าโกคู ว้า ว้าบุ้ม เรียบร้อยนะฮะเอา เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวทำไมไม่ตายฮัลโหล เอางงนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอใช้ skill จบดิ ไปตายซะ บุ้ม เดี๋ยวเดี๋ยวผมเงืดมากเลยอะ โดนถ้าไม่ตายไปมันต้องตายนะเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่าไม่ตายอะไรวะงง งงชิบหายเลย <laughs> เอออะไรวะ โอเคก็ไม่เป็นไรครับมาเดี๋ยวเรามาดูคะแนนของตัวละครนี้กันแล้วว่าจะเป็นยังไงนะคะแนนของตัวละครนี้ผมบอกเลยว่ามันก็ พอดีพอดีนะผมก็ประมาณ เรามาดูกันเลยครับอ่ะ skill เอฟเฟกของตัวละครนี้ผมให้อยู่ที่ สิบคะแนนนะครับผมต่อไปก็จะเป็น gameplay นะ gameplay นี่คือผมให้ที่สิบคะแนนเหมือนกันนะครับผมต่อไปก็จะเป็น อ่า เอ่อ sprite ตัวละครนะผม sprite ตัวละครก็จะอยู่ที่ แปดจุดห้า แล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมคะแนนสรุปของตัวละครนี้ผมก็จะอยู่ที่ เก้าจุดห้า คะแนนนั่นเองนะผู้ชมผมหักตรง sprite ตัวละครนะผมนะอืมแล้วก็พวกเอฟเฟกต์ด้วยนิดนึง ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ที่สิบคะแนนก็ตามนะครับอืมก็คะแนนสรุปของตัวละครนี้ก็อยู่ที่ เก้าจุดห้า คะแนนนั่นเองนะครับ โอเคก็ประมาณเท่านี้ครับผมก็ ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะผมมันจะได้แจ้งเตือนทุกๆคนร่วมในการลงคลิปหรือว่าไลฟ์สดนี่เองครับ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายฮะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมดู gameplay ด้วยเด้อ ไปครับ
Get ready? Fight!
好き勝手にはさせん。